You know the words you told me, love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I think.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูวิกเช่นเคยนะครับในรายวิชาของศิลปะนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ ทัศนธาตุนะครับ ทัศนธาตุคือส่วนประกอบที่ทำให้เกิดงานศิลปะ สามารถมองเห็นได้ ประกอบด้วยจุด เส้น สี รูปร่าง รูปทรง น้ำหนัก และพื้นผิว รูปร่างคืออะไร นักเรียนคิดว่าในธรรมชาติและสิ่งต่างๆรอบๆตัวมีรูปร่างอะไรบ้างครับ แล้วนักเรียนบอกได้ไหมครับว่ารูปร่างที่นักเรียนเห็นต่อไปนี้เป็นรูปร่างของอะไรบ้าง มาดูเฉลยกันนะครับ รูปอะไรครับ เปลือกหอย ต่อไป จาน ต่อไป ดอกไม้ ใบไม้ และสุดท้ายเป็น ก้อนเมฆนะครับ พอตอบถูกกันไหมครับ รูปร่างคืออะไร รูปร่างมีลักษณะสองมิติ มีเฉพาะความกว้างและความยาว มีเพียงเส้นขอบนอกของสิ่งต่างๆ แสดงให้เห็นขอบเขตของสิ่งนั้น เรามารู้จักรูปร่างในธรรมชาติที่มีรูปร่างอิสระกันนะครับ อย่างแรกเลย สับปะรด รูปร่างสับปะรด เห็นไหมครับ จะมีแค่เส้นขอบนอก ก้อนหิน รูปร่างก้อนหิน นี่คือตัวอย่างของรูปร่างอิสระนะครับ และต่อมารูปร่างในสิ่งแวดล้อมที่มีรูปร่างเรขาคณิต กระดานดำ รูปร่างกระดานดำ เห็นไหมครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ลูกบาส รูปร่างลูกบาส มีรูปร่างวงกลม เห็นไหมครับ ลูกบอลเป็นทรงกลม ลูกบอลมีรูปร่างกลม ไข่เป็นทรงรี ไข่มีรูปร่างรี สมุดเป็นทรงสี่เหลี่ยม สมุดมีรูปร่างสี่เหลี่ยม แซนด์วิชเป็นทรงสามเหลี่ยม แซนด์วิชมีรูปร่างสามเหลี่ยม กระปุกใส่ของเป็นทรงกระบอก กระปุกมีรูปร่างเป็นทรงกระบอก กระติกน้ำเป็นทรงกระบอก กระติกน้ำมีรูปร่างเป็นทรงกระบอก รูปทรงคืออะไร รูปทรงมีลักษณะสามมิติ มีทั้งความกว้าง ความยาว และความสูง รูปที่แสดงความตื้น ลึก หนา และบาง ได้อย่างชัดเจน รูปทรงคืออะไร รูปทรงอยู่ในไหนบ้างนะ ดูรูปภาพและลองตอบดูนะครับ ว่าสิ่งไหนเป็นรูปทรง เฉลย สิ่งที่เป็นรูปทรงคือ ส้ม กล่องกระดาษ เปลือกหอย และกระดานดำนะครับ และยังมีสิ่งรอบตัวเราอีกมากมายที่เป็นรูปทรง เช่น ถังน้ำ กระดาษชำระ แก้วน้ำ แจกัน แก้วใส่พู่กัน กล่องดินสอ และยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับ ที่เป็นรูปทรงที่อยู่รอบๆตัวเรา ต่อไปเราจะมาดูความแตกต่างระหว่างรูปร่างและรูปทรงกันนะครับ ความแตกต่างระหว่างรูปร่างและรูปทรง คือรูปร่างไม่มีน้ำหนักหรือความเข้มของสี และสีที่มีจะมีความเข้มเท่ากันหมดหรือใกล้เคียงกัน ส่วนรูปทรงมีการไล่น้ำหนักให้สว่าง และมีการไล่น้ำหนักให้เข้ม ทำให้เกิดเป็นมิตินะครับ และสรุป รูปร่างจะมีสองมิตินะครับ สังเกตได้จากความกว้างและความยาวของรูปภาพนั้นๆ ส่วนรูปทรงจะมีสามมิติ สังเกตได้จากความกว้าง ความยาว ความสูง ความหนา ความบาง ความลึก และความตื้นนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องรูปร่าง รูปทรง แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ